บางสิ่งเรียบง่ายที่สุดแต่มีความสุข ที่สุด
Ja, jag kör.
อะไรที่ทำให้เรายิ้มได้ เราเรียกมันว่าความสุข ล้มก็แค่ลุก ไม่มีความสุขก็แค่ยิ้ม แค่วันนี้ไม่เจอเรื่องร้ายๆ ก็ถือว่าวันนี้ เป็นวันที่มีความสุขที่สุดแล้วค่ะ ความสุขอยู่ที่เราคิด ชีวิตอยู่ที่เราสร้าง พรุ่งนี้จะเป็นยังไง ไม่รู้หรอก รู้แค่ว่าวันนี้มีความสุขก็พอแล้วแหละ บางทีความสุขก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆ ด้วยการมองท้องฟ้าเงียบๆ ถ้าเราเป็นความสุขของใครไม่ได้ เราก็อยู่เป็นความสุขของตัวเองค่ะ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเรายิ้มบ่อยแค่ไหน มันอยู่ที่ว่าเรากำลังยิ้มกับอะไรมากกว่า ไม่ต้องยืนในจุดที่ดีที่สุด แค่มีความสุขในจุดที่ยืนก็พอค่ะ ความสุขของชีวิต อยู่ที่วิธีคิดและมุมมอง ชอบความธรรมดาแต่ทำให้มีความสุขได้ทุกวัน
Jag Det är så jävla mycket.
ความสุขรู้สึกได้ต่อเมื่อคุณไม่ตั้งเงื่อนไขใดๆ ความสุขอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่ใคร ถ้าเราทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไปเลยค่ะ รอยยิ้มของคุณมันทำให้ฉันยิ้มได้นะ รู้ไหม แค่คำว่าคิดถึง เวลาอ่านทีไรมันยิ้มได้ตลอดเลย คำตอบของหัวใจอยู่ในรอยยิ้มเราไปหมดแล้วนะ อย่าไปโฟกัสความทุกข์จากเมื่อวาน จนลืมโฟกัสความสุขของวันนี้ ยิ้มสิ มันคือกำไร เศร้าไปเดี๋ยวขาดทุนนะ ไม่ต้องการชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่ต้องการชีวิตที่มีความสุขค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของบทความดีๆ ที่ Papa ได้นำมาเผยแพร่ต่อ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ขอบคุณมากๆค่ะ